ดูดวงชาวราศีมังกร นางมาเตือนให้เดินตรงๆ อย่าไปแวะนู่นแวะนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำอะไรให้ตรงไปตรงมานะบอกว่าจะอยู่ในศีลธรรมก็จะตรงไปตรงมาแล้วก็ยังแวะนะผมเลี้ยวซ้ายเขาหน่อย นะผม ครับได้พบได้เจอกับหญิงสาวหรือเจอกับใครบางคน เราบอกว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ต้องตรงไปตรงมาอย่าเพิ่งแวะเลย มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับราศีมังกรนางมาเตือนแล้วนะผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยลีพินาศก่อน ศัตรูหมู่มารพังพินาศพบติดตัวไว้นะจ๊ะ250 บาทส่งฟรี ทักไลน์มาซันนี่4289นะผมโดยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรไฮเปอร์เพน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เรื่องราวต่างๆในการปราบประหารปราบศัตรูหมู่มารปราบให้เหี้ยเตียนนะผมเรื่องราวต่างๆครับก็เป็นไปตามเป็นไปได้ด้วยดีแต่ยังไงก็แล้วแต่นางมาเตือนให้ท่านเดินตรงๆอย่าเพิ่งแวะนู่นแวะนี่นะผมบอกว่าจะอยู่ในศีลห้าก็ยังไปแวะนู่นแวะนี่วุ่นวายไปหมด ช่วงชะตาของท่านเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะผมตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยนะแปลว่าคุณได้รับถ้วยทองนะคุณมีโอกาสดีๆนะคุณมีจังหวะดีๆนะคุณมีบุญกุศลวาสนานะแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ยังปล่อยไปตามโชคชะตา นะคุณไม่ดึงตัวเองให้มีความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังในสิ่งที่นางมาเตือนนางในที่นี้คือนางฟ้านางฟ้านางสวรรค์นางฟ้าแม่ทูลหัวของท่าน นะครับที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาที่คอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ลุยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ด้วยโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น คุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน นะผมดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จในการเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองนำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่าน The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียแปลว่าดวงนี้มีบุญเก่ามีความห้าวหาญพอตัว ครับดวงนี้ต้องทำจิตใจตัวเองให้ฮึกเหิมนะครับฮึกเหิมทำยังไงก็ต้องนั่งฝึกหัวเราะ นะครับคุณควรที่จะต้องนั่งหัวเราะ มีความสุขเหลือเกินนะผมก็คือการหลอกตัวเองเรียกอย่างนี้ก็ได้นะบางคนไม่ชอบเรียกว่าความว่าฮึกเหิม แต่ว่าเป็นการหลอกตัวเองนะแต่การฝึกจิตตัวเองก็คือทำฝึกจิตตัวเองข่มตัวเองนะผมให้มีความฮึกเหิมนั่นเองเพราะฉะนั้นดวงนี้ต้องทำตัวเองให้ฮึกเหิมและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามาในโชคชะตาท่านก็หัวเราะเข้าสู้ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่เจ็บปวดฉันไม่มีปัญหาต่างๆกับใครบางคน นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมทำให้ตัวเองฮึกเหิมเข้าไว้จิตใจฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาและดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมฝึกตัวเองหน้ากระจกนะผมใครจะหาว่าเราบ้าก็เรื่องของเขานะผมเรานั่งฝึกตัวเองหน้ากระจกครับนั่งหัวเราะไปเรื่อยๆฮ่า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 นะครับผมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตั้งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีมังกร เดือนนี้ชาวราศีมังกรจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการงานและการเงิน ซึ่งจะมีโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ เข้ามาให้ได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งพลังงานบวกเข้ามาในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน ทำให้คุณมีโอกาส ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนระยะยาว ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานในองค์กรคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัวหน้าโครงการสำคัญ ที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่ายแม้จะรู้สึกกดดันในตอนแรกแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรอบคอบที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีมังกร คุณจะสามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ช่วงกลางเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน อาจมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายใหม่ๆ ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงในตำแหน่งหน้าที่ชั่วคราวแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมา ซึ่งโอกาสในการเติบโตในสายงานที่คุณถนัดมากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกันการร่วมมือกันในครั้งนี้จะช่วยขยายฐานลูกค้าและเพิ่มช่องทางการทำธุรกิจ ให้หลากหลายมากขึ้น เช่นการขยายธุรกิจไปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ หรือการเปิดสาขาใหม่ ในทำเลที่มีศักยภาพ ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนนำเสนอหรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ และความน่าเชื่อถือ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่สะสมมานานอาจได้รับโบนัสพิเศษ หรือรายได้เพิ่มเติมจากงานเสริม สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือน จะมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างสม่ำเสมอตัวอย่างเช่นร้านค้าที่เคยขายเฉพาะหน้าร้านอาจได้รับออเดอร์ผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้นหรือได้รับการติดต่อจากลูกค้าองค์กรที่สนใจสั่งซื้อสินค้าในปริมาณมาก อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนควรระมัดระมัดดวง เรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงแม้ จะมีเงินหมุนเวียนในมือมากขึ้น แต่ควรแบ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองสำหรับอนาคตเพราะอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ด้านการลงทุนเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาวอาจพิจารณาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงเช่นกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอในอนาคต สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนขยายกิจการหรือเริ่มธุรกิจใหม่ ช่วงปลายเดือน จะเป็นจังหวะที่ดีในการยื่นขอสินเชื่อหรือหาแหล่งเงินทุน เนื่องจากดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการเจรจาต่อรอง และการสร้างความน่าเชื่อถือ คำแนะนำพิเศษ เพื่อเสริมดวงด้านการเงินและการงานชาวราศีมังกร ควรใส่ใจในเรื่องต่อไปนี้ 1. พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงานในยุคดิจิทัล เช่นการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารออนไลน์ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือการทำการตลาดดิจิทัล 2. สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ทางธุรกิจให้กว้างขวางมากขึ้น ผ่านการเข้าร่วมงานสัมมนาหรือกิจกรรมทางธุรกิจต่างๆ 3. จัดระบบการเงินให้เป็นระเบียบแยกบัญชีส่วนตัวและธุรกิจ ให้ชัดเจนและทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ 4. หมั่นศึกษาข้อมูลข่าวสาร และแนวโน้มตลาดในอุตสาหกรรมของคุณเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง สรุปโดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมังกร หากรู้จัก ใช้จุดแข็งในเรื่องความมีระเบียบวินัย และความมุ่งมั่นที่มีอยู่ประกอบกับการวางแผนที่รอบคอบจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่วางไว้